สวัสดีเพื่อนๆ FC บนต้นนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายไปหนึ่งช็อตแล้วนะครับพอได้เอิญว่าวิดีโอมันเด้งออกนะครับ เพราะว่ามีคนโทรเข้ามานะครับ ก็ ผมก็เลยต้องมาถ่ายทำการถ่ายใหม่อยู่บนต้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งทุกท่านนะครับ ก็ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนคอแล้วนะครับ ก็นั่นนะครับผึ้งยังไม่ได้ลมควันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆนะครับ ระมัดระวัง เพราะว่าผึ้งอาจจะแตกออกมาได้นะครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศ ก่อนการลมควันนะครับ ก็คงจะสวยนะครับรังนี้ ก็ความสูงอยู่ประมาณสัก 8 เมตร 9 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาครับเดี๋ยวไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะเพราะว่าตอนนี้เย็นมากแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวกว่าจะกลับถึงบ้านนะครับ ก็เอาครับเดี๋ยว ไปลุ้นน้ำหวานพร้อมกันที่ขอนเลยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นรังอ่อนๆ ถึงจะไม่ปิดตาแต่ก็ สวยๆกันเลยนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวขอ ปาดน้ำหวานก่อนแล้วกันครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็ เย็นๆแบบนี้ตัวค่อนข้างยุ่งนะครับ ก็ ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศพอสังเขปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวขอ เก็บน้ำหวานกันแล้วกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สองรังสองสีสองสไตล์นะครับ ก็น้ำผึ้ง ต่างเกสรต่างพื้นที่ก็ต่างสีต่างรสชาติกันได้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by ไดเบียด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้สรุปแล้วก็ สองลังนะครับ ก็ถือว่า ดวงยังดีนะครับ ถือว่ามันมากนะครับ ก็ ขอบคุณ โชคชะตาที่นำพาได้ให้มาเจอนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้จะฝาวซะแล้วนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ